นอกจากเป็นสถาบันการเงินเพื่อการออมแล้ว ธนาคารออมสินยังมีภารกิจด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยการดูแลประชาชนทุกเพศ ทุกวัยในทุกด้าน อย่างเช่นด้านการกีฬา โดยเมื่อเร็วๆนี้ นายชาติชาย พยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ร่วมกับดอกเตอร์ราเชล ได้ผลธัญญา รองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยพลตำรวจโทพิสัน จุลดิลก เลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และดอกเตอร์พิทักษ์ สินประสิทธิ์ นายกสมาคมฟุตบอลทีมชาติไทย แถลงข่าวการแข่งขัน ออมสิน SENIOR THAILAND FOOTBALL CUP สองพันสิบเจ็ด ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ซึ่งจะจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และครั้งนี้เป็นครั้งแรกของประเทศไทย ที่มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลชายรุ่นอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งธนาคารออมสินร่วมกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงวัย มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง และมอบบัตรเดบิตพร้อมประกันชีวิต ให้กับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยอีกด้วย
ก็ต้องขอขอบคุณ ส่วนงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่ทำให้เกิดโครงการดีๆเกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นการส่งเสริมนักกีฬาฟุตบอลซึ่งธนาคารออมสินส่งเสริมตั้งแต่เด็กเยาวชนประชาชนทั่วไปจนถึง ผู้สูงวัยหรือว่าผู้ที่เป็นนักฟุตบอลอาวุโสครับ
ก็ขอบคุณธนาคารออมสินที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับอดีตนักบอลทีมชาติที่ใช้ชื่อสมาคมกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย ก็ขอเชิญ สโมสรกีฬาทุกจังหวัดเข้ามาร่วมแข่งขันนะครับ
เพื่อประชาชน